สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะแอดมินนะคะเอื้อยเขียวพารวยนะคะยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่แนวทางลาวพัฒนานะคะของเซียนนะคะเซียนใหม่นะคะสูตรหวยล้านเปอร์เซ็นต์นะคะงวดที่ผ่านมานะคะเซียนฟัน4ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะแล้วก็เจาะให้48และ42นะคะออก84เนาะนะคะแล้วก็ลาวแม่ไก่นะคะงวดนี้นะคะเซียนใหม่จะฟันตัวไหนนะคะล้านเปอร์เซ็นต์ งวด นี้นะคะมีนะคะแนวทางของแม่ไก่นะคะเลขวิ่ง นะคะชุด4ตัวนะคะแล้วก็ ของเซียนใหม่นะคะ ของเซียนใบนะคะก็คลิปต่อไปนะคะเซียนใบงวดที่ผ่านมาก็เข้าเด่นในตาราง431นะคะ แนวทางสถิติเก่านะคะ4ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ งวดนี้เซียนนะคะมั่นใจเหมือนเดิมนะคะ สินนะคะวันนี้9ล้านเปอร์เซ็นต์ ของเซียนใหม่งวดนี้ เป็น9รองที่ เสียงอือห้องเมื่อคืนนี้ฝนตกนะ เด่น9รองที่เลข5นะคะ เด่น9รอง5สี่คู่ไปกลับนะคะสี่คู่ไปกลับ ตัวกันนะคะกัน95กัน9559ตัวกัน3ตัวนะคะ3ตัว 190นะคะ598นะคะ ชุด3ตัว นะคะ3ตัว นะคะ เด่นวิ่งรูดนะคะเด่นวิ่งรูด9นะคะ9ล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ เซียนให้เน้นนะคะ99 99 55นะคะเบิ้ลนะคะแล้วก็เน้น99นะคะ วิ่งรูด9ค่ะปากกาแดงวงกลมไว้เนาะ 9009นะคะ51 9852 4คู่เด่นนะคะแล้วก็ตัวกัน59550นะคะ ชุด3ตัวเน้นบนนะคะ1 3ตัวบนนะคะ190 598นะคะเน้น99นะคะท่านผู้ชมนะคะชื่นชอบแนวทางนะคะของเซียนใหม่ ตามนะคะไม่ชอบผ่านงวดนี้เซียนมั่นใจเหมือนเดิมนะคะฟัน เก้าหลุด9เด่นกับรองนะคะ9รอง5บางทีก็มาทั้ง2ตัวนะคะก็ขอให้โชคดีนะคะมีโชคลาภแล้วก็ต่อด้วยของลาวแม่ไก่นะคะของแม่ไก่กับเขาอยู่แอดบอกไอ้บริลงนะคะงวดที่ก่อนๆนะคะ ของเพิ่น9ล้านเปอร์เซ็นต์ ของแม่ไก่ เด่นฟัน0นะคะ0391ชุด4ตัวนะคะ ชุด4ตัว0391นะคะก็0339 01 91 90และ00เน้น039 00และ33นะคะ แม่ไก่บอกระวังเบิ้ลนะคะระวังเบิ้ล ระวังเบิ้ลนะคะ00และ33เฉพาะ0990ของเพิ่น9กับ0นะคะท่านผู้ชมการพิจารณานะคะลาวแม่ไก่นะคะ